มาค่ะทุกคนวันนี้หนูแหม่มจะ พาทุกคนมาทำน้ำมะกรูดนะคะทุกคนน้ำมะกรูดเพื่อไว้ใช้ประโยชน์นะคะ ประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์อะไรบ้างที่หนูแหม่มจะใช้นะคือ 1 ใช้เป็นน้ำยาล้างจานได้นะคะ เอาน้ำมะกรูดผสมกับน้ำยาล้างจานจะช่วยให้ล้างจานได้สะอาดและก็ หอมมากยิ่งขึ้นนะคะ และอีกอย่างนะคะหนูแหม่มก็จะเอาไว้สระผมด้วยค่ะ เวลาสระผมอ่ะมันจะหอมมากๆ แล้วก็ ที่สำคัญมันกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในหนังศีรษะเราได้ แล้วก็ ช่วยทำให้ผมของเราอ่ะนุ่มสลวยเงางามด้วยนะคะทุกคนนี่ อันนี้มันมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลย ที่ทุกคนบางคนเอาแบบอาจจะมองข้ามไปได้นะคะว่า มันดีกว่าที่มันจะร่วงหล่นลงมาโดยไม่มีการเอาไปใช้งานเลย อันนี้คือมะกรูดที่ไปเก็บมานะคะทุกคนแบบว่าไม่ได้ซื้อไม่ได้หาแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะ <laughs> มาเรามาเริ่มทำน้ำมะกรูดไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงที่ เรามีมะกรูดเยอะๆนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมา หั่นมะกรูดออกเป็น2ส่วนแบบนี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็จะมาบีบเอาน้ำมันค่ะ โดยใช้ ตะแกรงถี่นะคะ เพื่อไม่ให้มีเนื้อของมะกรูดลงไป แล้วก็เมล็ดของมะกรูดลงไปนะคะ เราจะบีบเอาน้ำ ของมะกรูด ให้ได้แบบเยอะๆ หมดนี่เลย แล้วมาดูกันว่าน้ำมะกรูดที่เราได้จาก ที่เห็นอยู่เนี่ย หนึ่งจานแบบพูนๆเนี่ย มันจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอเป็นการหั่นมะกรูดก่อนนะ หั่นออกให้มันเป็น2ส่วนนะคะทุกคน นี่แบบนี้ แค่ปอกเปลือกแค่ปาดออกมาน้ำก็พุ่งออกมาเลยอ่ะ หอมมาก หอมมาก มันสามารถใช้ได้หลากหลายมากนะ ทำเป็นยาสระผม น้ำยาล้างจาน หรือแม้แต่ เอาไว้ถูเล็บ เวลาเล็บมือดำ <laughs> เวลาเล็บมือดำก็ใช้ได้นะคะทุกคน ประโยชน์ดีๆแบบนี้หาง่ายมากเลยนะที่บ้านเราอะ แล้วผิวของมะกรูดนะ สามารถเอาไปทำเป็นพริกแกงได้ค่ะ แล้วบางพื้นที่ก็ใช้มะกรูดเนี่ย เปลือกมะกรูดนะคะ เปลือกมะกรูด หั่นบางๆ เอาไปตากแดด เพื่อที่จะเอามา เป็นสมุนไพรชงดื่มได้นะคะทุกคน อุ้ยสรรพคุณของมะกรูดนี่เยอะมากเลยค่ะ มันแบบพูดมามันก็พูดไม่หมดหรอก เพราะว่ามันเยอะมากแล้วที่สำคัญนะ มันหอมมากด้วยค่ะ แต่หนูแหม่มจะเอามาใช้ประโยชน์2อย่างก็คือเอามาไว้ล้างจาน แล้วก็เอามาไว้สระผม เพื่อกำจัดแบคทีเรียที่ทำให้เรารู้สึกคันหัวยิกยิกยิก หนังศีรษะเรามันแบบไปเจอฝุ่นละอองอะไรมาเยอะแยะมากมายเนาะ แล้วเราไม่ได้กำจัดเชื้อแบคทีเรียแบบดีๆอ่ะ น้ำยาสระผมทั่วไปก็ไม่รู้ว่าผสมสารเคมีอะไรบ้างเนาะ แต่อันเนี้ยคือสระแบบ ไม่มีสารเคมี มีแต่ อุดมไปด้วย สมุนไพรแล้วก็คุณสมบัติที่ดีมาก พูดไปพูดมา ก็พูดไม่หมดหรอก <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำของเราดีกว่า มันจะได้เสร็จเร็วๆ คือแค่ปอกเปลือกแล้วก็ เอามาแค่ผ่าครึ่งออกมา หอม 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 หอมมาก ใครที่มีต้นมะกรูดเนี่ย อย่าปล่อยให้มันร่วงหล่นนะ ผลของมันเนี่ยดี รู้ไหมต้นมะกรูดเนี่ยใช้ได้ทุกส่วนเลย ตั้งแต่ ใบ ผล เปลือก ราก เป็นสมุนไพรทุกส่วนเลย แล้วที่สำคัญมันมีในประเทศไทยเยอะมาก ที่บ้านเราอ่ะเยอะมาก หอมมากเลย หอมมาก วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆไม่ค่อยเปิด ก็เลยหยุดอยู่บ้าน ก็เลยต้องหาอะไรทำ พอดีแบบว่าไปเก็บมะกรูดมาเมื่อวาน ได้เยอะพอสมควร แบ่งไปให้ที่วัดเพื่อ แบ่งไปให้ที่วัดด้วย เพราะว่าที่วัดอ่ะ เวลาล้างบาตรเนาะ หลวงพ่อ หรือพระ ลูกวัดที่อยู่ในวัดอะค่ะ เวลาล้างบาตร บาตรที่ได้มาพระวัดป่าจะฉันในบาตรเลย และที่สำคัญทีเนี้ย เวลาล้างมันล้างน้ำยาอย่างเดียวมันก็สะอาดอยู่ แต่มันไม่สะอาดหมดจดอะไรประมาณนี้ มันยังจะมีคราบมันหลงเหลือ ก็เลยเอาไปถวายพระค่ะ เมื่อวานแบ่งส่วนหนึ่งไปถวายพระ เพื่อที่จะให้ พระลูกวัดอะเอามาไว้ล้างทำความสะอาด พวกถ้วยโถโอชามจานที่พระใช้ส่วนตัวนะคะทุกคน แล้วก็บาตรนะคะ ที่ใช้ส่วนตัวคือ พวกเราแม่ออกญาติโยมอะไรพวกนี้ไม่สามารถทำให้ได้ พระจะต้องทำเองในบางส่วนนะคะ ก็เลยเอาไปถวายพระเพื่อที่จะ เอาไว้ล้างบาตรล้างภาชนะต่างๆในวัดนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆเลย เพราะว่า มันดีอะ ก็เลยอยากเอาไปให้ แล้วหลวงพ่อก็อยากจะ ให้หาให้ด้วย เพราะว่า ตอนที่ก่อนหน้านั้นมีคนเอาไปถวายแล้ว มันเริ่มหมดเนาะ มันเริ่มหมดแล้ว แล้วทีนี้หนูแหม่มก็บอกว่า เดี๋ยวไปหามาให้ ก็เลยไปหามาให้ถุงใหญ่หนึ่งเลย ก็แบ่งไว้ที่บ้านแค่นิดหน่อย แล้วก็เอาไปที่วัดแบบเยอะ ก็จะสามารถใช้ได้นานอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์นะเนาะ เพราะว่าถ้านานมากๆ มันก็จะสุก มันก็จะเหลือง มันก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันก็ ไม่เหมือนลูกสด ลูกสดมันจะใช้ได้ดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ถึงเวลาที่เราจะมาบีบน้ำมะนาว น้ำ มะกรูดนะ ทีนี้ก็ เอามาใส่ตรงนี้ไว้ น้ำมะกรูดที่ได้มันก็จะมี ตะกอนอยู่นะ เพราะว่ามันจะมีเนื้อที่มันหลุดรอดลงไป แต่ก็ไม่มีปัญหา ขอแค่อย่าให้เม็ดมันลงไปก็พอ มันก็จะทำงานได้ง่ายกว่านะคะ ทีนี้เราก็จะมา บีบลงไปเลย บีบแบบนี้ ตอนนี้นะกลิ่นมันฟุ้งกระจายไปทั่ว เลยอะ มันหอมมาก แล้วก็ น้ำก็เยอะด้วยนะ เพราะว่ามันแก่จัดแล้วไง บีบไว้แบบนี้มันใช้ได้สะดวกกว่าตอนที่มันเป็นผล เป็นผลมันก็ใช้ได้หรอกแค่แบบ หั่นแล้วก็เอาไปถูล้างจานอะไรเลย ผสมกับน้ำยาล้างจาน แต่ว่าเวลาเราสระผมอะ <laughs> เราจะเอาไปบีบแบบนี้เลยไม่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวไอ้เนื้อของมะกรูดอะ มันจะมาติดเส้นผมเรา ซึ่งมันจะเอาออกยากหน่อย เราก็เลยจะต้องมาบีบแบบนี้ ได้ผลดี คลิปนี้ก็เอาประโยชน์ดีๆของมะกรูดมาฝากทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอทำให้มันแล้วเสร็จก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ สามารถเอาไปใช้ในครัวเรือนของทุกๆคนได้ ก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญมันหาง่าย ไม่ต้องซื้อต้องหา คือแบบ ในบ้านเรามี ในบ้านญาติเรามี มันร่วงหล่นเต็มพื้นไปหมด เอามันมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหม่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำมะกรูดหอมๆ คั้นสดๆ จากมือของหนูแหม่มเองได้แล้วค่ะ นี่ ใช้ประโยชน์ได้มากมายมหาศาลเลย เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ทำเป็นยาแก้ไอได้กิน อร่อยด้วยค่ะ
เสร็จแล้ว
ใส่น้ำผึ้งนิดนึง แค่นี้ก็ฟินเวอร์